สวัสดีครับเช้านี้อยู่ที่กาญจนบุรีนะครับตอนนี้วันนี้วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 นะครับ สมาคมข้าราชการบำเหน็จบำนาญกระทรวงสาธารณสุข สาขาจังหวัดศรีสะเกษครับได้นำคณะทอดผ้าป่านะครับ มาแวะเที่ยวอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้เรามาที่สกายวอล์กนะครับสกายวอล์ก ข้างแม่น้ำแควนะครับ ตอนนี้คือที่นี่ กาญจนบุรี เราจะพาท่านไปดูว่าสกายวอล์กมันเป็นอย่างไร จะสูงขนาดไหนครับ ไปดูครับ ไปดู ที่ท่านเห็นนี่ครับก็เป็นสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กที่สร้างขึ้น แม่น้ำนะครับอยู่ที่แม่น้ำเป็นสกายวอล์ก นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับสกายวอล์ก ท่าเทียบเรือเทศบาลจังหวัดกาญจนบุรี อันนี้เป็นที่จำหน่ายตั๋วนะครับ เราจะพาดูสกายวอล์กนะครับ ตอนนี้เราจะเดินดูข้างล่างนะครับว่าสกายวอล์กสูงนะครับสูงนะครับ เราจะพาดูนะครับ ข้างบนนะครับข้างบนก็คือ ที่เดินมานะครับสกายวอล์ก ข้างบนนะครับข้างบนเป็นสกายวอล์ก ด้านข้างก็จะเป็น แพต่างๆนะครับแพต่างๆก็ จะอยู่ที่ริมแม่น้ำนะครับฝั่งทางโน้นจะเป็นแพ นะครับ บ่ขึ้นบ่
บ่ค่ะ
<laughs>
ให้เข้ามาวังอันนี้เด้
อ่านวังหนึ่งหันนะบ่พันดน
มาสวยๆให้หนูกล้อง หน่อยนะ
ช่วยทำบุญอาหารหมาแมวนะครับ
มาจากจังหวัดไหนเอ่ย
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษ
มีน่าน
ครับผมโหน่าน
กันที่จอมบึง
ครับผม
คือสกายวอล์กนะครับ
ทีมงานเจอกันที่จอมบึงครับ
ได้ขึ้นไปรับ
คนละภาคเลย
ข้างล่างก็จะเป็นแพนะครับ เป็นแพ กาญจนบุรีนะครับ ที่นี่คือกาญจนบุรีนะครับ ด้านหลังผมก็คือสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กก็คือเป็น ที่เขาสร้างอยู่ริมแม่น้ำแควนะครับ ตอนนี้ทีมงานสมาคม ข้าราชการบำเหน็จบำนาญนะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ สาขาจังหวัดศรีสะเกษครับได้นำทีมงานนะครับขึ้นไปชมข้างบน ครับ เราจะดูข้างล่างครับ เสียวไหม ข้างบนเสียวไหมจะได้ถามกันนะครับ ชมนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ มาเที่ยวสกายวอล์กเป็นไงครับ มีความรู้สึกยังไงครับตรงนี้
ดูบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่
ไม่เสียวเท่าไหร่
เพราะว่า คนจำนวนเยอะ แล้วก็เราก็เดินตามเพื่อนไป ครับดีครับดีดี
ดีเนาะ
ใช้ได้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับป๋าเป็นไงครับสกายวอล์กเป็นไงครับ
โอ้ยสุดยอดเลยครับ ขึ้นไปเสียวหามวาบเลย
เสียวนะ ของจริงนี่ของจริง ใครไม่เสียว เบิ่งเด้อมันตายคือยัง ว้าว
ไปต่อเบิ่งมันเป็นจังไงมีชีวิตบ่
เสียวเสียวถูกต้อง
หรือมันหลับไหลไปแล้ว อย่าลืมปลุกมันหน่อยนะ
ยังมีตอมเสียวอยู่
ท่านนายกครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอ้ อร่อยครับ ได้ขึ้นข้างบนไหมครับ
ขึ้นครับ
เป็นไงครับ
ขึ้นเดี๋ยว แล้วก็ขึ้นอยู่ครับ
ขึ้นอยู่ จะขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ ดีครับที่ยังขึ้นอยู่ ถ้าไม่ขึ้นนี่หนักใจเลยนะครับ สกายวอล์ค
เช่นผมมาทีหลัง เช่นผมมาทีหลังครับ
ก็จะมีวงกลมนะครับ มองไปก็จะมีภูเขา มีวัดนะครับ มีป้ายกาญจนบุรี สะพานสกายวอล์ค ตอนนี้เราเช็คอินที่สะพานที่สั้นที่สุดในประเทศไทยครับ สะพานสองแคว พ.ศ. 2522 ครับ จุดเช็คอินกาญจนบุรีนะครับ ที่นี่คือสะพานที่สั้นที่สุดในประเทศไทย สะพานสองแควครับ ที่กาญจนบุรี ข้างหลังเราก็จะเป็นสกายวอล์คนะครับ